คนซื้อสติกเกอร์ คนให้เหรียญวันไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อยมีหายากมากๆ เพราะฉะนั้นวันไม่ได้หวังว่าวันเพื่อน เพื่อนจะต้องให้เงินเรา แต่เราอยากทำคลิปของเราให้โฆษณาเข้า เพราะฉะนั้นเราจะเปิด เปิดโอกาสให้โฆษณาเข้าเรา โฆษณาในอนาคต เขาจะเข้าคลิปแบบไหนบ้าง ทุกคนฟังนะคะ เขาจะเข้าคลิปสองแบบค่ะ คลิปแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าคลิปที่เปิดโอกาสให้โฆษณาเข้าทุกตัว คือคลิปที่ไม่มีโลโก้อะไรเลย คำว่าโลโก้ก็คือตรายี่ห้อนะคะ ไม่มีตรายี่ห้ออะไรในชีวิตเลยแม้แต่ในเสื้อเรา สมมุติว่าเราใส่เสื้อ Nike ถ่ายคลิปโดนไปแล้วหนึ่งนะคะ เรามีตรายี่ห้อหนึ่งตัวค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าบางตัวเขาสมมุติว่าสินค้าพวก Adidas อะไรอีกที่เป็นยี่ห้อของเกี่ยวกับสปอร์ตสปอร์ตอะจะไม่เข้าเราเลยค่ะ เพราะเขาคิดว่าเราได้รับสปอนเซอร์จาก Nike เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะไม่เข้า เพราะฉะนั้นโฆษณาที่มีโลโก้อะไรก็ตาม อยู่บนคลิปเรา โฆษณาอันนั้นละวันขอเรียกว่าปิดกั้นการโฆษณาสินค้าบางตัว เราเรียกว่าเราไม่เปิด เราไม่เปิดโอกาสให้โฆษณาเข้าเรา พลาด มือใหม่หัดทำ YouTube แบบนี้ พลาด แล้วคลิปแบบนี้เรียกว่าแก้ยากค่ะ คลิปแบบนี้แก้ยาก แล้วเขาไม่บอกเราด้วยว่าคลิป คลิปนี้ทำไมเราถึงได้รายได้น้อย เราต้องมีสมองแล้วคิดตามค่ะ คนไหนที่คิดว่าโอ๊ยไม่เอาคิดตามแล้วปวดหัว ฟังวันพอทุกคน ฟังวันพอว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ แล้วไประวังเองแค่นั้น แต่ถามว่าโอ๊ยเราพลาดแล้ว เราทำไปแล้วสิบคลิปอะ มียี่ห้อไอศกรีมสเวนเซ่น มีป้าย ป้ายห้างสรรพสินค้าโรบินสัน มีป้ายบิ๊กซี เราโดนปิดกั้นการโฆษณาไหม วันบอกได้เลยค่ะ เราโดนแน่นอน โดนไปแล้ว แต่ถามว่าถึงกับเราต้องซีเรียสไหม ไม่ต้องซีเรียสทุกคน เหมือนที่วันบอกว่าโฆษณาจะเข้าเราสอง สองแนวทางแบบโฆษณาเข้าเยอะๆนะ คือหนึ่ง คลิปเราไม่มีโลโก้อะไรเลย นั่นแสดงว่าเราเปิดโอกาสให้โฆษณาทุกตัวในโลกนี้เข้าเราได้ทั้งหมด กับสอง ถ้าคนดูของเรา คนดูคลิปเราเขามี engagement คำนี้เราต้องท่อง แล้วเราก็ต้องจำเอาไว้นะคะ ว่ามันมีประโยชน์ต่อโฆษณาในอนาคต คำว่า engagement คืออะไร engagement คือพฤติกรรมของคนดู ที่พอมาดูคลิปเราปั๊บ เขาต้องดูคลิปเราให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้ เขาต้องกดไลค์คลิปของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่บาลดี และเขาจะต้องคอมเมนต์คลิปเราค่ะ และเขาจะต้องแชร์คลิปเราค่ะ อันนี้เรียกว่าคลิปนั้นมี engagement ที่ดี นะคะ เรียกว่าผล เอ่อ การแสดงพฤติกรรมของคนดู เวลาเขาดูคลิปเรา เขาจะต้องมีพฤติกรรม คนไหนก็ ก็ตามที่กดเข้ามาดูคลิปเราเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย เราได้ประโยชน์จากเขาไหม การกดเข้ามาดูคลิปหนึ่งครั้งคือ engagement ค่ะ พอเราเปิดเข้าไปในหน้า YouTube นะคะ แล้วเราเห็นคลิปในหน้าฟีดอะเต็มไปหมดเลย บางคนเขาดูเฉยๆ เขาเห็นหน้าปก นึกภาพออกไหม เวลาที่เขาเข้าไปหน้าจอ YouTube เขาจะเห็นหน้าปกช่องต่างๆ แล้วก็เห็นหัวข้อช่องต่างๆ เยอะแยะมากมาย ระบบการทำงานของ YouTube คอยให้คะแนน engagement ช่องเราค่ะ เอ้า เขาเห็นอย่างเดียว YouTube นับไหม YouTube ไม่นับทุกคน มันต้องมีพฤติกรรมอะไรสักอย่างหน้าจอ พอคนดูเห็นปกช่องเรา ไม่ ไม่กดเข้าไปดู ไม่มีประโยชน์ทุกคน พอ YouTube เห็นคลิปช่องของเรา เห็นหน้าปกช่องของเรา แล้วถ้าบางคนบางช่องที่เลือกการตั้งค่าให้ YouTube เปิดคลิปอัตโนมัติ ทุกคนอันนี้วันเพิ่งได้คำถามจากป้าสุนะคะ วันก็ลืมบอกไปค่ะว่า วันลืมบอกการตั้งค่าตรงนี้ เดี๋ยววันพาไปดูนะคะทุกคน ว่ามัน มันอีหยังล่ะ มันอีหยังล่ะ ที่พูดเมื่อกี้ มันคืออีหยังนะคะ เดี๋ยวไปดู หน้าช่อง YouTube ของเราจะเป็นแบบนี้ เวลาที่เราเปิดมาหน้าฟีดนะคะ อันนี้เราเรียกว่าหน้าฟีดนะคะ เราจะเห็นช่องของชาวบ้านเต็มไปหมดเลย แบบนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยบางคลิปบางคนมันจะมีคลิปเล่นอัตโนมัติ ทุกคนนึกภาพตามไหมคะ เออ นึกภาพตามนะคะ คลิปนี้มันจะเล่นอัตโนมัติ เขาเห็นหน้าปกคลิปเราปั๊บ แป๊บหนึ่งเขาจะเห็นคลิปเราเล่นอัตโนมัติ ถ้าคนดูเห็นแล้วก็เฉยๆ เขาไม่นับอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทำไมอันนี้มันไม่เล่นอัตโนมัติล่ะ เพราะเราต้องไปตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เข้าไปที่โลโก้ช่อง